ผมเกษียณจาก ตำแหน่งแม่ทัพแต่ผมยังไม่เกษียณจากความเป็นคนไทย ผมมาอยู่กับพี่น้องคนไทยจนผมจะสิ้นลมนะ ผมไม่เล่นการเมืองครับ ผมจะอยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีผลประโยชน์สำหรับตัวเอง ครับ คำพูดวันนี้คงจะสื่อไปถึงหลายๆท่านที่จะ ชักชวนผมนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆท่านนะชักชวนผมให้ ไปเล่นการเมืองผมต้องขอบคุณ การเมือง ผมไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมถนัดเพื่อปกป้องแผ่นดิน เพื่อประเทศชาติ ที่มันไม่มี ผลประโยชน์ของตัวเอง ทำ